สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนาะครับ มาหาเห็ดปวกครับทางจังหวัดราชบุรี เดี๋ยวนี้ออกทุกป่าเลยครับพี่น้องกลับมาพอแล้วเนาะครับ หมูแหลกเลย แต่บ่บ่หลายครับ ครับ ดอกเห็ดปวก ออกห่างๆครับ แต่ว่ากับ สิมานี่หรอกครับพี่น้อง ดอกกำลังงาม เห็ดตัวนี้ บ่ได้ ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวดอกครับ น่าสิออกหมู่ใหญ่เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นเห็ดปวกกระจุกซื่อๆครับเพิ่นบ่ได้ออก หมู่ใหญ่ มันออกหมู่ใหญ่โอ้ยดอกจั่งซี้นะงามครับ มีแต่หากไม้ มาเก็บนำกันได้อพี่น้อง ของป่าหายากนะครับ ธรรมดาเพิ่นออกหลาย ปีนี้มันก็ออกห่างๆบ่ครับ นี่พี่น้องเลย ดอกงามๆเลยครับ หมู่แรกของเฮานะครับ ได้สิบกว่าดอกครับพี่น้อง ไปลุยกันต่อครับ พออีกแล้วครับ หม้องนี้บานครับ บานบานหม้องนี้บ่ได้บานแล้ว ขาวๆว่าเป็นดอกไม้ ครับ งามครับ ดอกมันบานจั่งซี้เอาเฮ็ดแหนมเนาะครับ อืมบ่ขึ้นบ่ได้ก็มีบักหลาย จั่งซี้น่ะเฮ็ดแหนมแซ่บครับพี่น้อง หม้องที่สองเราก็ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณสิบดอกคือเก่าแล้วครับ ไปกันลุยกันต่อครับ บานก็เอาครับ ขาก็เนียน
เป็นเห็ดปวกจิกน่ะโอ้จิกหน่อย
แมน แต่ว่าปกตินี่ขึ้น มันต้องขึ้นหลายกว่านี้เห็ด ลอยกระทงหมดละ
ขาแข็งดี
อืม ได้อยู่เห็ดแหนม จังได๋ ได้บาน เพิ่นสิบอกว่า
ไม่เพิ่นเขาอะไร
เออ เนี่ย เบิ่งครับดอกเห็ด เห็ดแหนมเห็ดปวกครับเห็ดจังซี่ เอาเห็ดแนวอื่นก็หยาบเพราะมันบานเต็มแล้วครับ หมู่นี่ดอกบานครับก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ